จะมาพัฒนาการเกี่ยวกับเรื่อง สัตว์กันนะคะ ก็จะมีสัตว์น้ำกับสัตว์บก มา คุณเขาครับ อันนี้คือตัว
ตัวแข็ง
ถูกต้องช้าง
ช้างครับ
อันนี้คือตัวอะไรคะ
แข็ง
อันนี้คือตัวอะไรนะคะ
กวางเขาพูดวอแหวนไม่ได้ไงลูกเขายังเป็นกากวางเก่งครับ
ว้า อันนี้คือ
จิงโด
ถูกต้อง
สิงโตเก่งครับยังไม่2 ขวบเก่งขนาดนี้
อันนี้คือ จากเรา
เจือ
เส
ถูกต้อืงด้วย
อโอ้ยังไม่ผิดเลยนะครับ
เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้คือ
อิง
ลิง
อันนี้คนเขาไม่รู้แน่นอน นี่
แม่
อะไร
จอก
ถูกต้อง
คะ
จอก
จิ้งจอกถูกต้องด้วย
แจะเขาเก่งเขาจำได้
จิ้งจอก
มีคนสอนแล้
ยังไม่ได้สอนเลยอันนี้ยากอยู่อันนี้ยากอัน
ว เอ ยอันนี้ยากอันนี้รู้ไหมครับ อันนี้รู้ไหมครับ อะไรเอ่ย กะอะไร
แกะยิง
กะลิงกะลอกครับกะลอกผิดไป
ไม่ใช่
แกะ
หนึ่ง
ยอก
กะลอกเก่งครับ
อันนี้คุณเขารู้หนูก็ยังไม่เคยสอนนะ
อันนี้อะไรครับ
อันนี้อะไรอันนี้อะไรก่อนตอบก่อนอันนี้อะไร
แม่
ม้า
ม้าลายแต่ว่าม้าก็ได้ก็ได้ก็ได้
ลายเก่งใช่ เขาเก่งเขาจำได้หมด
อันนี้ไม่ต้องพูดชื่อเต็มก็ได้
ม้าลายครับม้าลายอันนี้อะไรเอ่ย
ยิงแด
แพนด้า
แดงแด
ตอนแรกว่าจะพูดคำว่าหมีอย่างเดียวนะเนี่ยต่อไปไปหมดสัตว์น้ำคืออะไรเอ่ยคุณถ้าตอบถูกเดี๋ยวให้ขนม
แพนด้า เก่งเขาจำได้หมด
โยแม่
โอ้เก่งมาก
โลมาไหนดูหน่อยสิคะโลมาโอ้ใช่โลมาเก่งครับ
อ่ะ กระตุ้น
อร่อย
อุ๊ยอันนี้ขุนคำ อันนี้มันเป็นทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำอะขุนอันนี้คือ
เจ้า
อู้ ถูกต้องด้วยน้องเต่า อ่ะ
น้ำเจ้า
คำกระตุ้น อันนี้ คุณคนน่าจะรู้อ่ะ อันนี้คือ ถ้าถูกต้องเราให้ขนม อันนี้คือ
บู
ปูเก่งครับขุนเก่งจังเลย
ถูกต้อง เรามีแรงกระตุ้นของเขาไงคะ อันนี้คนเขาจะรู้ไหม
ดูสิ
อันนี้คือ
บะหมึก
เอา ไม่มีผิดค่ะ
สัตว์น้ำยังไม่เคยผิดเลยเอาไป
แม่นมาก
พี่ยังไม่เคยสอนแต่ว่าตัวนี้พี่เคยสอนมันมีตัวนึงที่พี่ยังไม่
เพิ่งสอนไปเมื่อกี้เองจำได้ไหมครับป้าสอนว่า
ใช่ไง
มา
โลมา
ไม่ใช่เอาใหม่พี่ให้โอกาสอีกหนึ่งครั้งมันคือปลา
ปลาอะไร
ปลาตูน
ปลาวาฬ
ไม่ใช่ไม่ได้ขนมครับอันนี้พี่ยังไม่เคยสอน
ปลาวาฬป้าสอนเมื่อกี้เองอ่ะลูกปลาวาฬ
อันนี้คือ
บะหมึก
ไหนดูสิคะ
มันคือปลาหมึกหรือปลากระเบนจ้า
ปลากระเบน อ้าวผิดไป2ตัวแล้ว
อันนี้คือ
แบ เป็น
ปลาเบน
อันนี้คือ
บู
ปูเอาได้ขนมค่ะได้ขนมค่ะ
ได้มาได้ เพราะมันคือปูเหมือนกัน
ค่ะปูค่ะอ้าว
เราจะทวนเรื่องเดิม
โอ้ยอร่อย
อันนี้คือ
อันนี้ปลาอะไรคะ
เจ็บเขาจะรู้ไหม
ปลาอะไรคะ
เขาจะรู้ไหม
ปลาอะไร
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> ปลาอะไรเมื่อกี้เพิ่งสอนไป
เพิ่งสอนไปเอง
ปลาวาฬ
ปลาวาฬ
ปลาวาฬน้องยังไม่ค่อยจำได้อยู่ลูก
ชื่อมันยาก
แต่กุ้งปูหมึกเต่าได้หมดแล้วปลาวาฬ
แบแว น
อันนี้คือ
แบดูน
ปลาการ์ตูนถูกแล้วลูกปลาการ์ตูน
มันใช่เหรอ
ใช่เป็นลายปลาการ์ตูนไงแสดงว่าแม่สอนว่าปลาการ์ตูน
นมบัน
เอาขนมค่ะขนมเขาพูดถูกค่ะ
นมบัน
ไส้กรอกด้วยไหม
ไส้กรอก
เอาคุณเอาไปทั้ง